จำกัดมหาชนหรือว่ากอรี่เขาทำอะไรอย่างไร เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพตอนนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเอ้า เล่าให้ฟังหน่อย ธุรกิจของเราทำอะไรบ้างครับ
ก็ อาจจะอัปเดตล่าสุดตอนนี้คือเราเป็นสตาร์ทอัพ ที่ลงทุนกับสตาร์ทอัพนะครับ
ครับ
โดยตัว main หลักตอนเราตอนนี้คือแพลตฟอร์มอ่านเขียนหนังสือออนไลน์นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสตาร์ทอัพที่เปิดให้นักเขียนสำนักพิมพ์นะครับมาลงเขียนหนังสือขายบนแพลตฟอร์มได้
อืม
และอีกส่วนหนึ่งเราก็มีนำเข้าลิขสิทธิ์จากต่างประเทศเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับณตอนนี้ครับ
อืม ครับผมก็คือแพลตฟอร์มแหละนะฮะหนังสือออนไลน์ไม่ว่าคุณผู้ชมอยากเป็นนักเขียน
ครับผม ใช่ใช่ อ่า
อย่างผมเป็นนักข่าวเงี้ยผมอยากจะเป็นนักเขียน
ครับ
ผมก็เข้าไปที่
ครับ ที่ kawibook.com ใช่ครับ
kawibook.com
ใช่แต่ตอนนี้เปิดอยู่
นะครับ
2 เว็บไซต์ แพลตฟอร์มแรกกวีบุ๊กนะครับ
อ่า
แพลตฟอร์มที่2 Gnovel
ครับ
นะครับครับผม
อ้าว คุณผู้ชมลองเข้าไปดูนะ แล้วคุณผู้ชมจะได้
ครับ
scout เขาง่ายๆเลย เพราะว่าบริษัทแห่งนี้เนี่ยเป็นบริษัทออนไลน์อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพได้นะครับ
ครับ ใช่ ครับ
ทีนี้จุดเด่นของเราอ่ะทำไมเรามาทำธุรกิจ แบบเนี้ย
อืม
มันทำยังไงมันที่มาที่ไปยังไงอ่ะครับ
ครับ จริงๆตั้งแต่เมื่อประมาณช่วงผมมปลายอาจจะ10กว่าปีก่อนอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็เราก็เป็นนักอ่านหนังสืออ่านนิยายอ่านอ่านไปหมดอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
เราก็เห็นว่าเอ้ยทำไมนักเขียนอ่ะเขาถึงหยุดเขียนนะเออเขาเขียนเขียนอยู่แล้วแบบหยุดเขียนเราก็แบบค้างใช่ไหม
อืม ครับ
เราคิดว่าเออ สงสัยเขาคงแบบไม่มีกำลังใจมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เลยคิดว่าเออถ้าเขามีกำลังใจเนี่ยถ้าเขามีรายได้อย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็น่าจะแบบเขียนต่อเออเราจะได้อ่านต่ออะไรอย่างเงี้ยในตอนนั้น
เออ อ๋ออ๋อ
เราก็เลยคิดว่าเอออยากทำแพลตฟอร์มที่แบบว่านักเขียนมีรายได้จังเลยในตอนนั้นนักเขียนยังเป็น feel แบบ ในตอนนั้นที่คนบอกกันแบบนักเขียนไส้แห้งอะไรเงี้ย
ไส้แห้งครับ
แต่ทุกวันนี้ก็คือไม่ไส้แห้งแหละนักเขียนหลายรายคือมีรายได้แบบหลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนอะไรเงี้ยก็คือหาเลี้ยงชีพได้จากการเขียนหนังสือเลย
อ่า อืม อืม
แล้วคอนเซปต์ของเว็บไซต์เราก็จะเป็นคอนเซปต์แบบว่าเติมเงินเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับเอากำลังใจไปส่งให้นักเขียนอย่างเงี้ยเวลาเปิดตอนก็แบบส่งกำลังใจอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม ครับผม
ก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้ใช่ครับฮะ
อ่ะ คุณผู้ชมลองคิดถึงแพลตฟอร์ม
ครับ
YouTube แล้วกัน นะฮะ กึ่งกึ่ง
ใช่ครับ
กึ่งกึ่งคล้ายๆกันนั่นก็คือว่าคุณผลิตคอนเทนต์ขึ้นมา
ครับ ครับผม
นะครับเอ้าส่งมาทางเรา
ครับ
เราคือแพลตฟอร์มนะฮะ
แพลตฟอร์ม
คนก็อ่านจากของเราถูกไหม
ใช่ครับใช่
ซึ่งมันมีวิธีการทำรายได้ได้อะไรบ้าง
ครับตอนนี้มีอยู่2แบบนะครับหนึ่งคือเติมเงินเข้ามาเป็นกำลังใจอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อ่า
เราส่งกำลังใจให้นักเขียนมีอ่านฟรี
อ่านฟรี อ่านฟรีเติมเงินเข้ามากำลัง
เติมเงินเข้ามาแล้วก็ซื้อคล้ายๆเติมเงินเข้ามาในบัตรเติมเงิน
ใจ ครับ
อะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อได้นะครับแบบที่2คือ subscription
อืม
คล้ายๆพวกเว็บ subscription ทั้งหลายอย่างเช่น
อ่า
Netflix อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็คือจ่ายตังค์
จ่ายเลยรายเดือน
รายเดือน
รายเดือนอ่านได้หมดเลยทุกเรื่องเป็นแบบบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อ่า ครับผม
ครับตอนนี้มีรูปแบบการรับรู้ได้2แบบนะครับ
อืม
ทางนี้ตอนนี้เราก็มีการขยายการลงทุนไปเพิ่มอีก คือตอนนี้เดินอยู่ประมาณ4ขา ขาแรกคือ main business ตัวเมื่อกี้นะครับ ขาที่2คือเป็น main business prototype คือมีการซื้อลิขสิทธิ์จากในประเทศไทยที่ได้รับความนิยมมียอดอ่านตั้งแต่หลักล้านถึง10ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นยังไง อืม
เหลือจะมียอดตีพิมพ์เป็นหลักหลายหมื่นเล่ม ส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับคือเริ่มจากภาษาอังกฤษก่อนนี่เป็น prototype วัน15 เรื่องนะครับเพื่อเป็นเรื่องของการส่งออกซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ไปเปิดตลาดใหม่ด้วยนะครับ
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ เพราะว่าตลาดอุตสาหกรรมอีบุ๊กในประเทศไทยเนี่ยโตเฉลี่ยประมาณ
ครับ
14%ต่อปีแต่ว่าในตลาดต่างประเทศเนี่ยเป็นตลาดใหม่เลยนะ
อ่า คนไทยอ่านหนังสือน้อยนะ
เรา <laughs> จริงๆไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อยนะไม่น้อยใช่ครับ
<laughs> ต่างประเทศเยอะอ่ะอ๋อไม่น้อยไม่น้อยนะเราอยู่ตรงนี้อ่ะเชิญฮะเชิญ
ใช่ใช่ ใช่ทีเนี้ย อันนี้ขาที่ 2 ใช่ไหมก็ไปเปิดตลาดใหม่
อ่า
ขาที่ 3 ก็คือลองดูเลยว่าจะโดยเฉพาะในขา media จะมี line business อะไรที่มันมา relate link กันได้
อืม
ก็มีเรื่องของการทำเกมออนไลน์นะครับ
อืม อืม
ซึ่งเตรียมที่จะเปิดตัวประมาณ Q1 ปีหน้านะก็เป็นเกมแนว MMO RPG บนโทรศัพท์มือถือนะครับที่
อืม
เราก็คิดว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับคืออายุจริงๆ แพลตฟอร์มเราอ่านนิยายเนี่ย คนที่เข้ามาก็เป็นกลุ่มคนที่มีรายได้ อาจจะตั้งแต่
ครับ
18 ถึง 44 ปีทั้งเพศหญิงเพศชาย ตัวเกมเองก็จริงๆก็ใกล้เคียงกัน ถ้าเกิดเป็นเกมที่แบบต้องมีการเปย์อะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะวัยมหาลัยขึ้นไปประมาณนี้นะขาที่
อืม อืม
3 ที่เดิน ซึ่งขาเนี้ย เราก็จะมีการทยอยหา line business ใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ขาที่ 4 คือการไปลงทุนกับสตาร์ทอัพแล้วก็ SME ครับ ขานี้ก็เป็นการเอากระแสเงินสดที่เราบริษัทเรามีอยู่นะฮะแล้วก็บริษัทไม่มีหนี้ที่เกิดจากการกู้ยืมเนี่ยไปลงทุนกับสตาร์ทอัพแล้วก็ SME ตอนนี้ลงไปแล้ว 2 บริษัท
อืม ครับ
บริษัทแรกทำเกี่ยวกับCyber Security นะครับ หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็คือเขาเป็นแฮกเกอร์นั่นแหละ แต่ว่าเป็น white hacker นะครับเป็นแฮกเกอร์ก็คือรับเจาะระบบทดสอบระบบอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อที่ว่าดูเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ช่วยป้องกันความปลอดภัย
เออเออ น่ะ ครับ
อย่างเงี้ยนะฮะซึ่งธุรกิจเนี้ยเป็น New S Curve เลยเพราะว่าเรามองว่าไม่ว่าอนาคตเทรนด์ธุรกิจของโลกจะไปที่ทางไหนเนี่ย มันยังเป็น tech อยู่ดีอาจจะเป็น AI VR AR
อืม
Metaverse Quantum Blockchain อะไรเงี้ย
อืม อืม
ยังอยู่ใน world ของ tech อยู่ดีนะครับในอนาคต
ครับ
ซึ่งในขาเนี้ยมันก็เป็นขาที่ เหมือนกับมีบ้านแล้วก็ต้องมีกลอนมีประตูอะไรเงี้ย
ครับ
ขา Cyber Security ก็สำคัญแบบนี้ในอนาคตครับผม
อืม
และอีกบริษัทหนึ่งที่ลงทุนไปแล้วก็คือบริษัท DD Twin One จำกัดนะครับ ก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับ
ทำอะไร
Healthcare Lifestyle นะครับ ขายอย่างเช่นพวกแมสอาหารเสริมอย่างเงี้ยนะฮะอาหารดูแลสุขภาพตัวเองอย่างเงี้ยนะเพราะว่า
อืม
ในอนาคตเนี่ยเทรนด์คนก็จริงๆค่าเฉลี่ยคนก็มีอายุสูงขึ้นสูงขึ้นทุกปี
ครับ
นะครับเป็นเทรนด์ของ ยุคที่คนมีอายุมากขึ้นนะครับแล้วก็หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นนะครับ
อืม
ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งของธุรกิจอนาคตนะครับ
ครับ
เราก็จับแต่ละเทรนด์ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็weight สี่ขาในการดำเนินธุรกิจนะครับเพื่อที่ว่ามากระจายความเสี่ยงว่า
โอ้
ขาได้ขาหนึ่งที่สำเร็จเนี่ยก็อาจจะทำให้บริษัทเติบโตขึ้นอาจจะ 10-20%อย่างเงี้ยนะฮะถ้าเกิดว่าสำเร็จเยอะหน่อยเราก็อาจจะโต
ครับ
20-50%ตามที่เราวางแผนเป้าการเติบโตเฉลี่ยต่อปีไว้ประมาณ
อืม
20-50%ครับ
โอ้ครับ
ครับผม ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกอ่ะผมคาดหวังว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือออนไลน์กันนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้สัดส่วนเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดพูดถึงรายได้ของกลุ่มออนไลน์ที่เป็นหนังสือออนไลน์ณวันนี้เท่าไหร่ฮะสัดส่วนรายได้
ครับ ครับ จริงๆสัดส่วนรายได้ยังมาจากหลักๆ อย่างช่วงที่งบออกมาแล้วเนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ยนะก็ยังมาจากตัวแพลตฟอร์ม Main Business นี่แหละนะ ครับ
Main business แต่ทีนี้เนี่ย
Main Business
เรากำลังเห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมา แล้วมันเป็นเทรนด์มาก
ใช่
ๆ เกี่ยวเรื่องของเกมออนไลน์ก่อน
ใช่
อันนี้
ครับผม
โอ้โห เราต้องถามผมต้องเจาะตรงนี้เข้ามาหน่อยหนึ่งว่าเฮ้ยเราเห็นอะไรแล้วกลุ่มคนของเราเนี่ยมันเกมของเรามันจะเปรี้ยงมันจะดังมันจะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรมีวิธีคิดแบบไหนอย่างไรฮะเชิญฮะ
ครับ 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 จริงๆวิธีคิดของเราเนี่ยเราคิดแบบสตาร์ทอัพก่อนนะครับคือโดยหลักคือใช้กลยุทธ์ fail fast fail cheap นะครับ
อ่า
คือไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยจะต้องสำเร็จตลอดล้มเหลวก็ได้แต่ว่าเวลาล้มเหลวเนี่ยเจ็บน้อยๆ
อืม อืม
เวลาได้ได้เยอะๆเพื่อมา cover ความล้มเหลวนะครับ
อืม
ดังนั้นหลักการที่เราเดินสี่ขาเนี่ยเพื่อที่ว่า โอเคมันอาจจะมีบางขาที่ fail บางขามัน success แต่เวลา success เนี่ยมันได้เยอะกว่านะครับอย่างเช่นเกมเราอาจจะลงทุนประมาณ2ล้านบาท
อืม ครับ
แล้วเดี๋ยว2ล้านกว่าบาทอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็
อ่า
อาจจะมีงบการตลาดอะไรซึ่งมันแบบมันสามารถหยุด stop ได้อย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดมัน
อืม
success มันอาจจะได้ประมาณ10-20 ล้านหรืออาจจะมากกว่านั้น
อื
แล้วเราสามารถที่จะสเกลเอาเกมอื่นเข้ามาได้อีก
ม อืม
แต่ถ้ามัน fail มัน fail เราก็เสียแค่นี้
อืม
เราก็หา new business ใหม่ๆเข้ามา
ครับ
จริงๆมันจะคล้ายๆกับตอนที่เราเปิดตัวกวีบุ๊กตอนนั้นเนี่ยจริงๆเราเป็นสตาร์ทอัพที่ มีคนอยู่แค่2คน
ครับ
ปีแรกเนี่ยแล้วก็ใช้ทุนแค่ประมาณ4ล้าน6ล้านอะไรเงี้ยคือใช้ทุนไม่เยอะในการขึ้นมาเราก็จะใช้วิธีแบบเนี้ยในการที่ทำกับ
อืม อ๋ อ
รูปแบบอื่นๆ
คือมันเป็นสิ่งที่เราทำมาในอดีตอยู่แล้ว
ใช่ อันในอดีตแล้วก็มา
มา adapt ใช้ในปัจจุบัน
adapt ใช้กับทุกอย่างใช่ครับ
แต่ว่าถ้าพูดถึงมันก็ต้องมีจุดเด่นที่จะทำให้เรามาสู่เกมนั่นก็คือว่ากลุ่มเป้าหมายที่ดูของเราก็คือกลุ่มที่เล่นเกมด้วยนั่นแหละ
ใช่ ครับผม ใช่ใช่ ใช่ครับเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อทางออนไลน์ก็คือกลุ่มที่อ่านนิยายเราเพราะว่าแพลตฟอร์มเรามันเป็นแพลตฟอร์มที่อาจจะยังไงก็มันอาจจะมีอ่านฟรีด้วยแต่ก็มีการเติมเงินด้วย
อืม อืม ครับ
นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเขามีกำลังซื้อมีอยู่ในวัยที่มี internet banking มีบัตรเครดิตอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็มีแนวโน้มที่ว่ากลุ่มลูกค้าตรงเนี้ยก็สามารถที่จะไปเล่นเกมออนไลน์บนโทรศัพท์มือถือได้ครับผมครับ
อืม ครับผมอ่ะนะฮะเอ๊ะวันนี้ฐานลูกค้าเรามีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
ครับ ลูกค้าเข้าใช้งานต่อเดือนUIP อยู่ที่ประมาณ 600,000 ถึง 780,000 คนต่อเดือนครับตอนนี้แล้วก็ยอดวิวประมาณ9ล้านกว่า10ล้านประมาณนี้ต่อเดือนใช่ครับ
อืม โอ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้นะ
ใช่ครับ
600,000คนเนี่ย
ครับ
600,000 700,000ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหก็ถือว่าไม่ธรรมดานะถ้าเกิดว่าเขาเปย์นะคือมันเป็นต้องเป็นกลุ่มเปย์
ครับ อ่า กลุ่มที่อย่างน้อยก็เป็นอยู่ในวัยที่มีกำลังซื้อ
ครับผม
นะครับแล้วก็เราก็คิดว่าสมมติว่าเปิดเกมอะไรอย่างน้อยเราก็มีช่องทางการตลาดแล้วมีฐานข้อมูลลูกค้าที่บางทีก็สามารถยิง
อ่า
ad ได้อย่างเงี้ยนะฮะประมาณนั้นใช่ครับ
ครับ นะครับแล้วก็ไปอีกหนึ่ง
ครับผม
business นั่นก็คือว่าไปลุยกับสตาร์ทอัพเอ๊ะ
มาลงทุนกับสตาร์ทอัพ SME
หลักคิดสตาร์ทอัพเราลงทุนเท่าไหร่ฮะเราจะต้องเป็น
ใช่ครับ ครับ
major shareholder ไหมหรือว่าเอาสัก 20 25 ก็ได้หรือยังไงหลักคิดการลงทุนสตาร์ทอัพ
ครับ ในการลงทุนกับสตาร์ทอัพเนี่ยเราคิดว่าเราอยากให้ CEO คือผู้ก่อตั้งเนี่ยนะฮะเขาถือหุ้นใหญ่เป็นหลัก
อืม
ดังนั้นเวลาเราลงทุนเราอาจจะลงทุนแค่สัก
ครับ
20-40%
โอเค
ประมาณนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ให้เขาคุมเลย
ให้เขาคุม
ให้เขาถือหุ้นเยอะๆประมาณนั้น
อ่า ครับเขาจะได้ทำงานไม่งั้นเขาไม่ทำงานให้เราหรอก
เขาได้เป็นความฝันของเขาเป็น
<laughs> ครับ
passion เขาเขาต้องลุยประมาณนี้ใช่ครับ
เออ ครับผม
ครับผม
นะฮะซึ่งสองธุรกิจที่กล่าวมานั่นคือ
ครับ
megatrend ในอนาคต
ครับใช่ครับ
เอาพวกเนี้ย เราจะลงทุนมากตั้งงบลงทุนไว้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
อ๋อ ตอนนี้เราวางแผนว่าจะลงทุนประมาณ 8-12 บริษัทภายใน 3-5 ปีนะครับ
ว้าว
คือโดยเฉลี่ยต่อปีใช้เงินประมาณน่าจะประมาณ
เม็ดเงินเท่าไหร่
100-200 ล้าน เพราะว่าตอนนี้เราลงไปแล้ว 2 บริษัทใช้ 25 ล้าน
ครับ
ก็ตามอัตราส่วนถ้าใช้ 8-12 บริษัทมันก็น่าจะประมาณ 100-200 ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับไซส์ของ
อ่า
business ด้วย ซึ่งเราก็มองว่า ตอนนี้ส่วนหนึ่งเองเราเป็น cash business ที่ไม่มีหนี้
เป็นบริษัท cash มากครับ
ใช่เป็นบริษัท cash ที่ไม่มีหนี้เราก็กระจายเงินลงทุนไป
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็มีเรื่องของการออก warrant มาระยะเวลา 5 ปีมารองรับตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะมีแปลงสภาพได้ปีละครั้งอย่างเงี้ยนะฮะก็มี
อืม อ่า
cash เข้ามาก็เอาไปลงทุนเอาไป แล้วก็ต่อยอดธุรกิจเดิมด้วยครับผมครับ
โอ้โหคิดไกลมากฮะกอรี่ฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
จับตาดูให้ดีนะฮะวันนี้เขา
ครับ
success ขึ้นมาเนี่ยนะฮะแล้วสิ่งที่เขากำลังมุ่งมั่นไปเนี่ยคือเม็ดเงินนี่ไปอยู่ตรงนี้เลยนะฮะกับสตาร์ทอัพวิธีคิดต่างๆเพราะว่าก็คือเป็นสตาร์ทอัพมาก่อนอยู่แล้ว
ต้องพยายามอีกเยอะเลยครับผมครับ ครับ ทำแบบสตาร์ทอัพใช่ครับ
แล้วเราก็เอาไอ้ตัวที่มันเป็น success ของเราถือว่าเป็น
ครับ
successor ก็ไปหารุ่นน้อง แล้วก็ดันให้เขากลายเป็น
อ่า
successor ไปด้วยกัน
ใช่ก็ ซึ่งกันและกันครับก็เราก็สามารถให้คำปรึกษาเขาได้ด้วยแล้วก็เขาก็มี
อ่า
passion มีแนวคิด
ครับ
ที่ดีอะนะครับในมุมของสตาร์ทอัพก็ดีครับเราก็อาจจะมีเลเวลที่แบบเราผ่านมาแล้วเราอาจจะบอกได้ว่าเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้
อ่า อ่า
work อย่างนี้ไม่ work อะไร
อ่าครับ
ได้ในระดับหนึ่งอาจจะช่วยแนะนำเขาหรือว่าในอนาคตสมมติเขาต้องการระดมทุนเพิ่มหรือว่า
อืม
อาจจะมีแผนอย่างเช่น บางบริษัทเนี่ยเขาบอกเขาก็อยากเข้าตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เราก็อาจจะไม่ได้ถึงกับการันตีนะว่าเขาจะเข้าได้เขาไม่ได้ไม่
แต่ฉันเข้ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันแนะนำได้
ได้ขึ้นอยู่กับเรา แต่ว่าอาจจะแนะนำได้แนะนำได้ว่าโอเคมันทำยังไงจัด internal control ยังไงอะไรต่างๆยังไงอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
เราก็คงเหมือนกับก็ช่วยไกด์เขาไปด้วยแล้วก็โตไปด้วยกันครับผมครับ
ว้าว ว้าว วางเป้าการเติบโตยังไงฮะ
ครับการเติบโตเรามองเป็นภาพใหญ่ของบริษัทว่าในปีหนึ่งเนี่ยจะพยายามโตให้ได้ประมาณ 20-50%ต่อปีนะครับ
ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราไอสิ่งที่เราทำสมมติสี่ขาเนี่ยมัน success ขนาดไหนทั้งในขาใหญ่และขาย่อยนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ามัน success เยอะก็อาจจะจริงๆมันมีโอกาสที่จะได้มากกว่านี้แต่ว่า
อ่า
ไม่ถ้าเกิดว่าเราคาดหวังเยอะบางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น
ประมาณนี้ก่อน อืม
เราก็ตีว่าอ่ะ success สักขาสองขาอย่างเงี้ยก็ได้ 20-50%
ครับ
ต่อปีได้ครับ
อ่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ในส่วนของ รายได้ วันนี้เราสัดส่วน
ครับ
100% ของเราเนี่ยเรื่องของกวีบุ๊กนะฮะ
ครับผม
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกวีบุ๊กเนี่ยมันจะสัดส่วนรายได้จะเป็นยังไงนะฮะคือตัวอื่นมันจะโตแหละไม่ใช่กวีบุ๊กลดลงนะ
ครับ อ่า
มันจะโตนะฮะแต่สัดส่วนมันจะเป็นยังไงจาก
ใช่
100% เนี่ยเรามองภาพไว้ไหมฮะหรือยังไง
ครับ จริงๆเป็นไปได้ครับว่าสมมุติว่าเราไปลงทุนกับสตาร์ทอัพหลายๆตัวเพราะว่าเรามองว่าเราคือเราหนึ่งตัวใช่ไหมฮะ
อืม
จริงๆเราก็ไม่ได้ใหญ่มากนะทุกวันนี้ใช่ไหมฮะเราไปลงกับสตาร์ทอัพที่ตอนนี้ก็คงเล็กกว่าเราแต่ว่าวันหนึ่งมันอาจจะโตขึ้นมาก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่า
ครับ
อย่างกวีบุ๊กปีแรกก็มีรายได้40ล้านเลยอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ที่เปิดตัวดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าอนาคตเนี่ยสตาร์ทอัพที่เราไปลงทุนเนี่ยอาจจะมีสัดส่วนตั้งแต่30ถึง50หรืออาจจะมากกว่านั้นของบริษัทก็ได้นะครับ
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าขาไหนที่ success
คือ success ปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนแบบ
ใช่ครับ อ่าใช่
บูมโกโก้คัน
ใช่
ขึ้นมาเลย
ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆที่ไปลงทุนกับสตาร์ทอัพเนี่ยสตาร์ทอัพสำเร็จสมมติว่ามีสำเร็จแบบมีรายได้20ล้านซึ่งสำหรับผมก็ถือว่าเฮ้ยเยอะนะ 20ล้านนี่มาบวกรายได้เราสมมติว่า20% สมมติอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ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 
ก็แต่ว่าถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเขาอาจจะแบบ20ล้านอาจจะเป็น 0.02% ของบริษัทใหญ่ๆ
อ่า
เราบริษัทไซส์เล็ก
ครับ
เราบริษัทไซส์เล็กแล้วเราก็โตมาจากสตาร์ทอัพที่โตแบบเล็กๆนี่แหละแล้วโตขึ้นมาเราคิดว่าถ้าเกิดว่า
อืม
คือเชื่อว่าสตาร์ทอัพอื่นๆเนี่ยเขาก็ทำแบบเราได้นะ
ครับ
ถ้าเราไปลงทุนกับเขาแล้วก็ ช่วยซึ่งกันและกันนะครับให้เติบโต success ได้ก็โตไปด้วยกันครับผมครับ
ครับผมเอาคุณผู้ชมจับตาดูให้ดีฮะสำหรับบริษัทแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่ผมถือว่าคิดการใหญ่นะฮะคิดการใหญ่นะฮะเป็นสตาร์ทอัพนั่นแหละนะครับแต่ก็มีการแสดงการเติบโตขึ้นมาแล้วก็กำลังที่จะปั้นน้องๆนะฮะคือเขาไปร่วมกับน้องๆแหละน้องๆก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่ผลักดันบริษัทต่อไป
ครับผม ครับ ครับ อ่า ครับ
สตาร์ทอัพไหนที่ อยากจะมาเจอพี่จรัญพัฒน์นะฮะรีบมานะฮะพี่จรัญพัฒน์จะอยู่
อ่า ครับ
ถึงกี่โมงเนี่ย
อยู่วันนี้อยู่ถึง6 โมงเย็นจนงานปิดเลย
ถึง 6 โมงเย็นเอาคุณผู้ชมลองติดตามดูแล้วถ้าเกิดใครอยากจะเข้าใจเรื่องของสตาร์ทอัพอะไรมากขึ้นก็มาได้นะครับที่ mai Forum วันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
ใช่ครับ ครับ อ่า ขอบคุณเช่นกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะยังมีอีกหลายบริษัทจดทะเบียนใน MAI อยู่ตรง เช่นเดียวกันนะครับพักกันสักครู่เดียวครับ